น้ำจิ้มของเราก็จะมีความข้นแบบที่เห็นนี่เลยนะคะ มีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็สีสันสวยงามมากๆเลย ได้หนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้เนี่ย ถ้าจะแบ่งเป็นถ้วยเล็กๆอย่างนี้นะคะ พอดีกับการทานหนึ่งคน ก็จะได้อยู่ที่ สิบห้า ถ้วยค่ะ บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้วิมีสูตรน้ำจิ้มสุกี้โบราณมานำเสนอนะคะ สูตรนี้จะมีรสชาติและความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ สามารถทำกินก็ได้ หรือถ้าใครจะทำขายเนี่ยก็นำบรรจุขวดขายได้เลยค่ะ พร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาปั่นส่วนผสมกันค่ะ เริ่มจากพริกจินดาแดงให้เราคั่วพอขึ้นเงาแบบนี้นะคะ ใช้ แปดสิบ กรัม ต่อด้วยกระเทียม หนึ่งร้อย กรัม ปอกเปลือกให้หมดจดนะคะ กระเทียมดอง ห้า หัว เราจะตัดส่วนต้นทิ้งไปเลยนะคะ ใช้แต่ส่วนหัวค่ะ แล้วเราก็ซอยส่วนหัวนะคะ ซอยให้บางๆแบบนี้เลยค่ะ นำใส่ลงในเครื่องปั่นค่ะ ต่อด้วยรากผักชี ห้า ราก นำมาหั่นซอยแบบนี้นะคะ ก่อนนำมาหั่นก็ให้ล้างให้สะอาดค่ะ เต้าหู้ยี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใส่ลงไปเลยค่ะ ซอสพริกศรีราชา หนึ่งร้อย กรัม น้ำเปล่า หนึ่งร้อย กรัม
น้ำส้ม
น้ำส้มสายชู หนึ่งร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัม
น้ำกระเทียมดอง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม
ร้อยยี่สิบกรัม งาขาวคั่วครับ
งาขาวคั่ว ห้าสิบ กรัม ใส่ลงไปครึ่งเดียวนะคะเหลือไว้ครึ่งนึงเอาไว้ใส่โรยหน้าตอนเสร็จแล้วค่ะ
ผมใส่ครึ่งเดียวครับ ที่เหลือ
ทีนี้เราก็ปิดฝาเริ่มปั่นกันได้เลยค่ะ พอละเอียดดีแล้วปิดเครื่องปั่นค่ะ
เกียดตอนทำ
เปิดฝาดูได้เลยค่ะ
เราไปดูขั้นตอนการทำต่อ
นี่ค่ะพอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยให้เรานำไปเทใส่กระทะนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเคี่ยวเขาในไฟอ่อนๆค่ะ ให้เขาได้ผ่านความร้อนเพื่อที่น้ำจิ้มสุกี้ของเราเนี่ยจะเก็บรักษาได้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ
ที่เมื่อกี้นะครับที่เราปั่นไว้
สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะ
กลิ่นน้ำจิ้มสุกี้นะครับ
ใช้ไฟอ่อนค่ะเคี่ยวเขาไปเรื่อยๆนะคะ
อันนี้ก็เป็นสูตรเบื้องต้นนะครับผมจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้กลิ่นน้ำส้มผม
ระหว่างนี้เราจะปรุงรสเพิ่มด้วยค่ะ
ละลายครับผม
เริ่มที่เกลือป่นครึ่งช้อนชา
เกลือนะครับ ครึ่งช้อนชา
ตามด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชา
เราจะเคี่ยวไปประมาณสิบนาทีนะครับ
แล้วเราก็คนค่ะ เราจะคนบ้างพักบ้างนะคะเคี่ยวต่อไปแบบนี้เป็นเวลาสิบนาทีค่ะ
ให้กลิ่นน้ำส้มออก สูตรนี้ผมใช้พริกจินดา
ช่วงเวลาที่เราเคี่ยวต่อไปสิบนาทีเนี่ย
แดงคั่วนะครับ ออกเผ็ดนิดหน่อย
มันจะทำให้ความฉุนของน้ำส้มสายชูที่เราใส่ลงไปเนี่ยหายไปด้วยนะคะ
สูตรโบราณครับ หรือถ้าไม่ใช้พริกจินดา
รสชาติของน้ำจิ้มสุกี้เราก็จะดียิ่งขึ้นค่ะไม่มีกลิ่นฉุนนะคะ
แดงก็ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงได้ครับผมน้ำหนักเท่ากันนะครับ กลิ่นน้ำส้มผมก็
พอครบเวลา สิบ นาทีแล้วก็ให้เราหยุดคนได้เลยค่ะ
เริ่มหายแล้วนะครับ ผมก็จะเบาไฟครับผม
ขั้นตอนสุดท้ายนี้เราจะเพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงานะคะ
มันงาครับ สามช้อนโต๊ะ
ใส่ลงไป สาม ช้อนโต๊ะค่ะ
ใส่เลยครับ
แล้วก็งาขาวคั่วที่เราเหลือไว้ค่ะเทใส่ลงไปทั้งหมดเลย
งาคั่ว ที่เหลือนะครับ ผมใส่ไปเลยครับ ผมก็มาคนให้เข้ากันนะครับสูตรนี้ทำขายได้นะครับผม
ทีนี้เราคนให้เข้ากันได้เลยค่ะ น้ำจิ้มของเราในวันนี้ใช้พริกจินดาแดงนะคะก็จะออกรสเผ็ดมากนิดนึงค่ะแต่ถ้าใครชอบเผ็ดน้อยเนี่ยก็ให้ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงแทนนะคะในน้ำหนักที่เท่ากันเลยค่ะ
หรือกินอยู่บ้านก็ได้ถ้าเรากินไม่หมดนะครับ เราก็สามารถ ใส่ภาชนะเก็บเข้าตู้เย็นนะครับเก็บครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนำไปเทใส่ภาชนะได้เลยค่ะ
ผมก็จะใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ครับ
น้ำจิ้มของเราก็จะมีความข้นแบบที่เห็นนี่เลยนะคะ
ข้นมากครับ ครับน้ำจิ้มสุกี้นะครับได้หนึ่งโบใหญ่
มีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็สีสันสวยงามมากๆเลยได้หนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้เนี่ยถ้าจะแบ่งเป็นถ้วยเล็กๆอย่างนี้นะคะ
สิบห้าถึงยี่สิบที่นะครับ ทำขาย ครับ
พอดีกับการทานหนึ่งคนก็จะได้อยู่ที่ สิบห้า ถ้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครอยากทำตามเนี่ยก็สามารถทำตามอัตราส่วนที่ขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครจะทำขายส่วนมากก็เพิ่มอัตราส่วนเข้าไปค่ะสำหรับวันนี้วิและลูกๆนะคะ ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ